วันนี้วันพระใหญ่นะคะ ตรงกับวันวิสาขบูชานะคะ พลังของวันดีมากนะคะ ดังนั้นให้ทำ4สิ่งนี้นะคะ เพื่อเสริมกำลังของดวงชะตานะคะ ใครเป็นสายมูอย่าลืมเลยนะคะ ข้อ1นะคะ ให้สวดมนต์นะคะ สวดมนต์ในที่นี้ให้สวดบทที่ระลึกสาธยายถึงคุณของพระพุทธเจ้านะคะ ถ้าเป็นบทที่เรารู้จักกันดีคืออิติปิโสนะคะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสวดนะคะ เท่าอายุบวกไป1นะคะ และรอบสุดท้าย คำแปลด้วยนะคะ เราจะได้รู้ว่าสรรเสริญคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าเรื่องอะไรบ้างนะคะ แถมไปเลยสวากขาโตและก็สุปฏิปันโนนะคะ ข้อ2นะคะ ให้ทำสมาธินะคะ ใครจะวิปัสสนากรรมฐานมานะคะ แต่วันเนี้ยนะคะ วันที่ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ให้เราลองทำพุทโธดูบ้าง พุทโธนะคะ ในการอาราธนานะคะ พุทโธคือพระนามของพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน มากำกับลมหายใจของเรานะคะ หรือไม่ต้องกำกับลมหายใจก็ได้นะคะ เดี๋ยวใครที่แบบหายใจไม่ค่อยเป็นจังหวะ เดี๋ยวจะแบบว่าทั้งพุทโธทั้งลมหายใจเดี๋ยวจะงง เดี๋ยวจะแบบว่าอึดอัดนะ ก็พุทโธอย่างเดียวเลย พุทโธ พุทโธ โดยไม่ต้องกังวลถึงลมหายใจ แต่ให้ทำสบายๆนะคะ แผ่จิตออกไปกว้างๆ สบายๆ กายเบาที่สุด จะนอนก็ได้นะคะ นอนก็ได้ พุทโธ พุทโธอย่างเบาสบายนะคะ สัก 10 นาทีนะคะ อย่างที่3นะคะ ให้แผ่เมตตา แผ่เมตตาอันดับแรกคือแผ่เมตตาให้กับตนเองนะคะ ให้ตัวเรามีความสุขก่อน ถ้าตัวเราไม่มีความสุขนะคะ มันแผ่ไปถึงคนอื่นให้คนอื่นมีความสุขไม่ได้ ดังนั้นขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากทุกข์ ไม่ต้องอวยพรให้ฉันรวยฉันอะไรนะคะ อันนี้ไม่ต้องเอาแค่ให้มีความสุขปราศจากทุกข์ ถ้าทำให้มันเป็นสมาธิต้องไม่พูดมากนะคะ แล้วก็ข้อ4ขออภัยนะคะ ข้อ3ยังไม่จบ แผ่เมตตาให้ตัวเอง และแผ่ออกไปให้กว้างๆเลย ทุกอย่างเลย ไม่ต้องระบุเจาะจง แผ่เมตตาไปกว้างๆเลย ให้ทุกชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่ต้องอาศัยลมหายใจนะคะ คนสัตว์นะคะ หรือแม้แต่จำพวกเทวดาโอปติกะก็ตาม ก็เป็นผู้ที่เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวท่านหมดบุญท่านก็ต้องลงมาเกิดเป็นมนุษย์อะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ยังมีเขาเรียกว่าเวลาที่ไม่แน่นอนในวัฏฏะนี้นะ แผ่ออกไปให้กว้างๆขอทุกท่านมีความสุขปราศจากทุกข์นะคะ แผ่สั้นๆง่ายๆนะคะ แต่ให้ได้สมาธิข้อ4นะคะ เมื่อเราทำทุกๆอย่างแล้วแผ่เมตตาก็เป็นบุญเหมือนกัน ข้อ4คืออุทิศบุญ อุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวนะคะ แล้วจากนั้นก็ญาติผู้ล่วงลับ แล้วจากนั้นก็เจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วก็แผ่ออกไปให้กับโอปติกะน้อยใหญ่เลยนะคะ แม้แต่ผีก็ตามแต่นะคะ ถ้าเขาได้รับบุญจากเราบางทีแล้วเขาได้ช่วงเวลาหมดเคราะห์ของเขาพอดี ได้บุญจากเราไปปุ๊บอุบัติใหม่เป็นเทวดามาช่วยเหลือเราทันทีเลย อย่างเงี้ย ดังนั้นอย่าลืมนะคะ อย่าลืมให้เวลากับโอปติกะนิดนึง ไม่ว่าจะผีหรือเทวดานะคะ ถ้าเขาได้รับบุญจากเราบ่อยๆ ได้รับการแผ่เมตตาอุทิศบุญจากเราบ่อยๆ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมาช่วยเหลือเราเองนะคะ ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เคล็ดลับดีๆนะคะ เพื่อเสริมพลังจิตพลังดวงให้กับตัวเองนะคะ ก็ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดรีโพสต์ด้วยนะคะ เผื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆค่ะ เป็นธรรมทานด้วย